ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นร่างของพรรคการเมือง เป็นสสของพรรคการเมืองเป็นสสรสีนั้นสีนี้ ส่วนอีกร่างหนึ่งนั้นก็เป็นร่างที่ถูกวิจารณ์ว่าค่อนข้างจะยึดโยงกับประชาชน สูงเกินไปมากเกินไป ของเราก็เดินสายกลางมีความยึดโยงกับประชาชนขณะเดียวกันก็เปิดโอกาสให้ตัวแทนองค์กรทั้งหลายเข้ามาร่วมเป็นสสร จำนวน51คนดังที่ทราบกันแล้วก็มีจากการตั้งกรรมาธิการ ยกร่างรัฐธรรมนูญ27ท่านจากผู้ทรงวุฒิทั้งหลาย ร่างของพรรคเพื่อไทยว่าไปแล้วจึงเป็นร่างที่ควร หรือน่าจะต้องสนับสนุนมากที่สุด ถ้าเปรียบเทียบกันใน3ร่าง นี้สื่อมวลชนทั้งหลายก็คงจะรับฟังจากการวิพากษ์วิจารณ์ เพราะนั้นโดยเหตุนี้ก็เป็นที่น่าเสียใจว่าร่างของพรรคเพื่อไทยมีอันต้องตกไป แต่มีอันต้องตกไปนั้นนะ เรา มีข้อวิเคราะห์ว่าทั้งหลายทั้งปวงนั้น การตกไปนั้นมันเกิดจากหลักการหรือเหตุผลของร่างไม่ดีหรือไม่ หรือมันเกิดจากเหตุผลอะไร ที่ประชุมพวกเราก็ปรึกษากันดูแล้วเราก็คิดว่าไม่มีเหตุผลอย่างอื่นนอกจากเหตุผลในทางการเมืองเท่านั้น ทำให้ร่างของเราตกไป เหตุผลในทางการเมืองพี่น้องสื่อมวลชนประชาชนก็ทราบดี เราไม่ได้ไปทำ MOA นะฮะกับ ด้วยกัน แต่เราอยู่เขาทำกันสองพรรคตอนนั้นสองพรรคก็ผ่านร่างไป นะแต่ว่าเราไม่ได้ไปทำ MOA เข้าด้วย มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องหมวดหนึ่งหมวดสอง นะแต่ท้ายสุดพรรคร่างของพรรคประชาชน ก็ไม่ห้ามในการที่จะแก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสองเหมือนกับของพรรคเพื่อไทยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเหตุผลในทางวิชาการเหตุผลต่างๆย่อม ไม่มี เราก็สรุปว่ามันเป็นเหตุผลในทางการเมืองเสียมากกว่า เมื่อเป็นเหตุผลในทางการเมืองแล้ว ก็ให้ปล่อยให้เป็นวิจารณญาณของพี่น้องประชาชนจะตัดสินว่าเอาละครับ เราจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ขึ้น สัญญาณที่ปรากฏ การตีตกร่างของพรรคเพื่อไทย ก็หมายความว่าโอกาสที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะไม่ผ่านวาระที่3ไม่ใช่ไม่มี ก็อาจจะมีได้ หมายความว่า ไม่สามารถที่จะหาเสียงสนับสนุน ได้เพียงพอเหมือนกับพรรคเพื่อไทย นะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยจะดีนัก อย่างวันนี้เนี่ย ว่าไปแล้วเนี่ย ถ้า ที่ประชุมตัดสินใจรับร่างของพรรคเพื่อไทยเข้าไปด้วย ผมเรียนพี่น้องสื่อมวลชนประชาชนว่าในท้ายสุดเนี่ยร่างหลักในวันนี้จะเป็นร่างของพรรค ภูมิใจไทย ไม่ต้องมาโหวตกันครั้งที่สองขานชื่อกันแบบนี้ แต่ว่าท้ายสุดเหตุการณ์มันก็ผ่านไปแล้วก็เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อร่างของพรรคเพื่อไทยตก เราก็โดยสรุปว่า เราก็คิดว่าจำเป็นต้องไปสนับสนุนร่างหลัก ที่เป็นร่างของพรรคประชาชน เหตุผลที่เราควรจะต้องสนับสนุนร่างหลักที่เป็นร่างของพรรคประชาชน ก็เนื่องจาก พรรคร่างของพรรคประชาชนนั้นมีความใกล้เคียงกับพรรคเพื่อไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วน ในการที่จะมาเป็นสสร นะแม้จะมีการเลือกโดยตรงมากไปแต่เราก็คิดว่าการยึดโยงกับประชาชนนั้นอยู่ในวิสัยที่เราควรจะต้องสนับสนุนในการที่จะทำให้รัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตย พวกเราทั้งหมดก็เลยตัดสินใจ ช่วยกันไปโหวตว่าเอาร่างของพรรคประชาชนเป็นร่างหลัก ซึ่งผลคะแนนก็ออกมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่าในท้ายสุดเสียงส่วนใหญ่ให้ร่างของคุณปริศของพรรคประชาชนนั้นเป็นร่างหลักในการพิจารณารัฐธรรมนูญ ท่านที่เคารพครับโดยสรุปแล้วก็เรียนว่าแม้ผลจะออกมาเช่นนี้ แม้ว่าพรรคเพื่อไทยร่างของพรรคเพื่อไทยจะตกไป นะได้คะแนนเสียงสวขาดไป6เสียงนะได้60คะแนนขาดไป6เสียง 7เสียงนะครับเราก็คิดว่า นะความพยายามของพรรคเพื่อไทยเราตั้งใจ มีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าเราอยากจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพราะฉะนั้นด้วยเหตุนี้พวกเราก็ยังตัดสินใจว่าเราจะ
มากน้อยเพียงไรหรือไม่ จริงๆแล้วเนี่ย ปรากฏการณ์ในวันนี้ ก็น่าจะต้องวิจารณ์ได้ว่า จริงๆถ้าตกลงกันใน MOA เสียให้เสร็จ สิ้นกระบวนความว่ามันจะต้องทำยังไงมันก็คงไม่ต้องเหนื่อย แบบในวันนี้ ก็แสดงให้เห็นว่า MOA ที่ตกลงกันไว้นั้นยังเป็นปัญหาอันนี้ก็ต้องฝากโดยเฉพาะฝากพรรคประชาชนให้ไปช่วยติดตามตรวจสอบไตร่ตรองให้ดีเพื่อให้เกิดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้ได้ ก็ขอเรียนโดยสรุปต่อพี่น้องสื่อมวลชนโดยสังเขปครับขอบคุณครับ
ในวาระแรกก็มองว่าเป็นการเมืองแล้ววาระสองวาระสามนี่กังวลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
วาระสองวาระสามนี่ก็ท้ายที่สุดเนี่ยข้อถกเถียงใหญ่ก็คงจะอยู่ที่รูปแบบของสสรจะเป็นยังไง เป็นประเด็นที่หนึ่ง รูปแบบของสสรที่พรรคประชาชนเขาเสนอยึดโยงประชาชนแต่ของพรรค นะฮะภูมิใจไทยนั้นไม่มี การไม่มีตรงนี้ทำอย่างไรจะผสมประสานกันได้และท้ายสุดให้มันเป็นเดินต่อไปได้ ผมคิดว่าในท้ายสุดเนี่ยเผลอๆก็อาจจะต้องนำร่างของพรรคเพื่อไทย ไปประกอบไปแปรยติไปต่างๆเพื่อให้เป็นอะไรทางออกตรงนี้เป็นจุดหนักที่สำคัญ นะครับนอกจากนั้นก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยเช่น มาถามผมว่าเอ๊ะ ทำยังไงจะแก้ปัญหาเรื่องหมวดหนึ่งหมวดสองได้ ปัญหาสำคัญก็คือว่าถ้าคุณไปเขียนไว้อย่างนั้นกฎหมายมันจะขัดกันเอง นะก็มาถามผมว่าแล้วจะแก้ยังไง ผมบอกอันนี้ก็ต้องไปคิดดูว่าจะแก้ยังไง นะเพราะว่าเราตารัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมและกฎหมายมันไปขัดกันเองระหว่างมาตรา200 256 วงเล็บ 8กับรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมมันก็จะเป็นปัญหาในทางรัฐธรรมนูญความชอบด้วยรัฐธรรมนูญด้วยเหมือนกัน นอกเหนือจากนั้นก็ต้องไปดูสิ่งที่ขาดไปกับร่างทั้งสอง ร่างทั้งสองมีอะไรที่ขาดไปเยอะครับเช่น เมื่อสสรร่างเสร็จแล้วร่างของพรรคเพื่อไทยให้เอากลับมารัฐสภา รัฐสภามีสิทธิ์แก้ไขเพิ่มเติมเติมแต่งตรงนั้นตรงนี้แล้วก็เอากลับไปแก้ไขถ้ารัฐสภาไม่ให้ความเห็นชอบร่างนั้นตกไปอย่างนี้เป็นต้นแต่ทั้งสองร่างไม่มี หรือไม่ได้เขียนเรื่องนี้โดยชัดเจน ก็ต้องไปฟังกันให้ชัดเจน ประการถัดไป ก็คือเรื่องที่คุณหมอชลน่านได้กรุณานำเรียนในที่ประชุมเมื่อวานนี้ ก็คือ เวลา ที่มันจำกัด อย่างมากสำหรับในเรื่องของการจะไปทำประชามติ ซึ่งมันไปเกี่ยวโยงกับเรื่องของพรบประชามติที่จะต้องนำมาใช้ นะเวลามันมีจำกัดมากเพราะนั้นการเถียงกันในเรื่องสาระสำคัญเหล่านี้ก็ต้องคำนึงถึงเวลา เห็นพูดไปกันมาแล้วอาจจะมีเวลายกร่างไม่เกิน2 เดือนนะ มันจะต้องเสร็จนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดนะครับ ครับก็ฝากกันไว้ครับครับ
อาจารย์ครับถึงแม้ว่าร่างของพรรคประชาชนจะได้เป็นร่างหลักเนี่ยแต่ทางสวแล้วก็หลายๆท่านก็อภิปรายแสดงความกังวลว่าอาจจะเปิดช่องให้นำไปสู่การแก้ไขหมวด1และหมวด2จะนำไปสู่ความยุ่งยากในชั้นกรรมาธิการไหมครับว่าสุดท้ายแล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญอาจจะถึงขั้นตกลงไปเลยทั้งกระบวนการเนี่ย
การแก้ไขหมวด1หมวด2เนี่ยไม่ใช่กรรมาธิการมาแก้นะครับ ผมอธิบายให้เข้าใจง่ายๆความหมายคำว่ามันจะไปแก้ไขได้ก็ต่อเมื่อมีสสรแล้ว ยกร่างฉบับใหม่แล้วแล้วก็ไปแก้ ซึ่งผมก็เรียนไปแล้วว่า จริงๆแล้วกฎหมายไม่ได้ห้ามแก้ แต่ นะถ้าจะแก้มันต้องไปทำประชามติกฎหมายไม่ห้ามแต่ผมเชื่อว่า ไม่มีการแก้ไข เหตุผลเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยมีการแก้ไข แต่ว่าที่พรรคเพื่อไทยไม่ห้ามไว้เนี่ยเพราะว่า ถ้าจำเป็นจริงๆต้องแก้ไขเดี๋ยวจะไม่มีทางออก ซึ่งเหตุการณ์ก็เกิดขึ้นมาแล้วในอดีตที่พวกเรายกตัวอย่างให้ฟัง แม้กระทั่งรัฐธรรมนูญ 2560 ก็เกิดขึ้นมาแล้ว ผ่านประชามติแล้วด้วยแต่ท้ายสุดพอนำขึ้นทูลเกล้าบอกจะแก้ตรงนี้ปรากฏไงถ้าคุณไม่ห้ามแก้ ก็จะกลายเป็นปัญหา ผมว่าประเด็นนี้มันเป็นเรื่องของสสรเรื่องของคนยกร่างซึ่งมันไม่เกิดขึ้นในชั้นนี้ ในชั้นกรรมาธิการก็เป็นเรื่องไปพิจารณาร่างดูให้ดีครับ
ถึงแม้ว่าสวเขาอาจจะเสี่ยงขวางตั้งแต่ต้นน้ำเลยเพราะเขาอ้างว่าเวลามีน้อยอะไรเงี้ย
อาจารย์ครับแต่
ก็สุดแต่เขา อันนั้นก็ต้องไปเคลียร์กันให้ดี เราก็พยายามอธิบายปากเปียกปากแฉะ2 วัน ฟังไหมฮะอธิบายแล้วก็อีกเอาเหตุผลว่ายกเรื่องทำไมมันเป็นเรื่องเหตุผลแต่ว่าถ้าไม่ฟังกันก็ไม่รู้จะว่ายังไงครับ
อาจารย์ครับแต่ว่าร่างของพรรคประชาชนโดนโจมตีว่า ขัดต่อคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญทีนี้ถ้าเกิดสมมติร่างนี้เป็นร่างหลักแต่ถูกถามศาลยื่นถามศาลว่าร่างนี้ขัดต่อคำวินิจฉัยตรงนี้มันจะมีปัญหาไหมครับอาจารย์
การถามศาลเนี่ย ก็หลักแล้วก็มาพูดกันเยอะแยะไปหมด หลักทั่วไปเนี่ยการถามศาลเนี่ยมันต้องใช้มติรัฐสภา ที่เราทำมาตรา 210 จำได้ไหมฮะ เสนอยติเข้ามาในรัฐสภาแล้วให้รัฐสภามีมติเขาเรียกว่า ให้ไปวินิจฉัยอำนาจหน้าที่ ของรัฐสภา เพราะฉะนั้นไม่หมายความว่าอยู่ดีๆเราจะไปยื่นปั๊บเอาไปถามศาลได้ไม่ใช่ต้องทำเป็นมติรัฐสภา เพราะฉะนั้นถ้าใครดูแลรัฐสภาเป็นเสียงข้างมาก ถ้าไม่ยอมจะมีมติให้ถามมันก็ถามไม่ได้ แต่ถ้าเสียงข้างมากบอกอ้าวถามก็ถามอันนั้นก็ต้องไปคิดกันอีกเรื่องหนึ่งแล้วครับครับ โอเคนะครับครับขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ
อยากกลับบ้านแล้ว